ฉันขอขอบคุณ ลมหายใจของฉันที่มีค่า ขอบคุณที่ฉันมีสติสัมปชัญญะอุดมสมบูรณ์ ขอบคุณที่ฉันมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ขอบคุณอวัยวะทุกๆส่วนของร่างกายของฉันที่ทำงานได้อย่างเป็นระบบ ขอบคุณสมองอัจฉริยะของฉันที่ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม ขอบคุณดวงตาของฉันที่มองเห็นใกล้และไกลชัดเจน ขอบคุณดวงตาของฉันที่มองเห็นแต่สิ่งดีๆ และโอกาสที่ดีๆ ขอบคุณหูทั้งสองข้างของฉันที่ทำให้ฉันได้รับฟังเสียงที่ชัดเจน ทั้งเสียงภายในและเสียงภายนอก ได้ยินแต่สิ่งที่ดีงาม ขอบคุณจมูกของฉันที่ได้รับแต่กลิ่นแห่งความสุขของชีวิต อันอุดมสมบูรณ์ ขอบคุณปากของฉันที่มีเมตตามหานิยม มีเสน่ห์พูดแต่สิ่งดีๆ คุณใบหน้าของฉันที่เด้งเด็กเหลือเกิน ขอบคุณเส้นเสียงของฉันที่ทำงานได้อย่างมีพลัง มีเมตตามหานิยม เสียงอันไพเราะที่ใครได้ยินเสียงของฉัน ก็หลงรักฉัน และนำเงินมากมายมหาศาลให้กับฉันทุกๆวัน ขอบคุณที่ฉันมีสภาวะที่เบิกบาน สดใสตลอดทั้งวัน ขอบคุณอาหารที่ฉันได้กินจากพ่อและแม่ของฉัน ขอบคุณอาหารที่ดูแลฉันด้วยความรักความเมตตาในทุกๆวัน ขอบคุณจักรวาลที่เอื้อและสนับสนุนในทุกๆวันของฉัน ขอบคุณพ่อและแม่ที่ฉันรักและมอบร่างกายและจิตใจอันทรงพลังให้กับฉัน ขอบคุณความรู้จากครูบาอาจารย์ทุกๆท่านที่ได้ถ่ายทอดความรู้ให้กับฉัน ขอบคุณกัลยาณมิตรของฉันทั้งโลกออนไลน์และออฟไลน์ ฉันเป็นผู้ที่ปรารถนาดีต่อทุกๆคน ขอบคุณธุรกิจการงานของฉันที่เอื้อและสนับสนุนให้ผู้คนมีชีวิตที่มีอิสรภาพทางการเงิน ขอบคุณผู้คนมากมายที่ปรารถนาดีต่อฉัน ขอบคุณความโชคดีที่ฉันได้รับมาอย่างปาฏิหาริย์รวดเร็ว ขอบคุณตัวฉันที่ยืนหยัดมาจนทุกวันนี้ ขอบคุณตัวฉันที่มีจิตวิญญาณของผู้ให้และผู้รับที่ยอดเยี่ยม ขอบคุณจักรวาลที่จัดสรรแต่สิ่งดีๆที่สุดมาให้ฉันทุกๆวัน ขอบคุณสามีและลูกที่น่ารักของฉันที่ทำให้ฉันมีความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยม ขอบคุณที่ดูแลและใส่ใจฉันอย่างเป็นอย่างดี ขอบคุณลูกของฉันที่เป็นเด็กดี ตาไพเราะใส่ใจฉันตลอดเวลา ขอบคุณโทรศัพท์ของฉันที่ทำให้ฉันได้สื่อสารกับคนบนโลกใบนี้ คุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วจักรวาลที่อยู่เคียงข้างฉัน สนับสนุนฉัน และให้ฉันมีแต่ความโชคดีในทุกๆวัน ขอบคุณโน้ตบุ๊ก คอมพิวเตอร์ และมือถือของฉันที่ทำให้ฉันได้ทำงานอันล้ำค่า และเป็นประโยชน์ต่อผู้คนบนโลกใบนี้ ขอบคุณแอร์ พัดลม โคมไฟของฉันที่เธอต่างสนับสนุนให้ฉันมีความมั่งคั่งเหลือเฟือ และมีช่วงเวลาในการทำงานที่มีความสุข ในทุกๆวัน ขอบคุณงานที่ฉันทำ ทำให้ชีวิตของฉันมีความเจริญรุ่งเรืองทุกๆวัน งานของฉันเป็นงานที่ยอดเยี่ยม ขอบคุณเพื่อนร่วมงานที่น่ารักและห่วงใยฉันเสมอ ขอบคุณเพื่อนๆของฉันที่รักฉัน ขอบคุณหัวหน้างาน หัวหน้าฝ่ายที่เมตตาดูแลฉัน ขอบคุณที่ฉันเป็นคนมองโลกในแง่ดี มีทัศนคติที่ดี ขอบคุณตัวเองที่คิดบวก ขอบคุณตัวเองที่ไปต่ออยู่เสมอ ไม่ว่าจะเจออะไรก็ตาม ขอบคุณตัวเองที่เก่งมากๆ ที่ผ่านสถานการณ์ต่างๆ มาจนทุกวันนี้ ขอบคุณตัวเองที่รักษาอารมณ์ได้อย่างดีเยี่ยม ขอบคุณเจ้านายที่เป็นเจ้านายที่ดีของฉัน ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ฉันได้ใช้ออกไป และเงินทุกบาททุกสตางค์ก็จะกลับมาหาฉันร้อยเท่าพันเท่า ขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆ รองเท้าที่ฉันใส่ ใส่แล้วแสนสบาย ฉันมีพลังงานดุจพระเจ้า ขอบคุณสมองเงินล้านของฉัน ที่มีไอเดียอย่างสร้างสรรค์ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่บนโลกใบนี้ และอยู่ล้อมรอบตัวฉัน เป็นสิ่งที่วิเศษที่สุด ที่ทำให้ชีวิตของฉันมีความหมาย ขอบคุณสิ่งที่ฉันได้ค้นพบ จิตวิญญาณในตัวของฉันเอง มันมีค่าอันแสนวิเศษ ขอบคุณที่ฉันได้เชื่อมต่อกับจักรวาล ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับทุกๆสิ่ง ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับความมั่งคั่งเหลือเฟือ ขอบคุณตัวเองที่ไปต่อเสมอ ฉันใช้ชีวิตในทุกๆวันอย่างมีความสุข ขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่อยู่รายรอบตัวฉัน ทำให้ฉันมีวันที่มีความหมายมากที่สุดในชีวิตและทุกๆวัน
ขอบคุณความอุดมสมบูรณ์ในทุกๆวัน ขอบคุณจิตวิญญาณของฉันที่ใช้ชีวิตอยู่ในที่ที่มีแต่ความอุดมสมบูรณ์ แห่งความมั่งคั่ง แห่งจักรวาล ขอบคุณที่ฉันได้สัมผัสความรักและความเมตตาของเพื่อนมนุษย์ ขอบคุณที่ฉันได้มีไอเดียในทุกๆเช้า ขอบคุณที่ทำให้ฉันอยู่ในร่องน้ำแห่งความสำเร็จ อยู่ในภารกิจแห่งจิตวิญญาณอันยิ่งใหญ่ แห่งความเป็นมนุษยชาติที่มีความหมายต่อชีวิตและทุกสรรพสิ่ง รอบตัวฉัน ขอบคุณความยิ่งใหญ่เหนือมนุษย์ ขอบคุณศักยภาพของฉันในทุกๆด้านของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นด้านการงาน การเงิน ความสัมพันธ์ และอื่นๆ ฉันมีสภาวะเบิกบาน สดใสตลอดทั้งวัน ฉันขอบคุณตัวเองและสำนึกรู้คุณในชีวิต ขอบคุณทุกลมหายใจของฉันในทุกๆวัน ขอบคุณการลงมือทำของฉัน มันได้พิสูจน์แล้วว่าฉันคู่ควรกับความสำเร็จอย่างมหาศาล ทรัพย์ในดินปรากฏ ทรัพย์ในน้ำปรากฏ และทรัพย์ในอากาศปรากฏในทุกๆวัน ทรัพย์ในจักรวาลปรากฏในทุกๆวัน ขอบคุณอาหารที่ฉันได้กินจากพ่อและแม่ของฉัน ขอบคุณอาหารที่ได้ดูแลฉันด้วยความรัก ความเมตตาในทุกๆวัน ทำให้ฉันมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง มีสุขภาพดี ขอบคุณพืชและสัตว์ที่ต่อลมหายใจให้ชีวิตของฉันเป็นประโยชน์แก่โลกมนุษย์อีกมากมาย ขอบคุณจักรวาลที่เอื้อและสนับสนุนฉันในทุกๆวัน ขอบคุณพ่อและแม่ของฉันที่รักฉันและมอบร่างกายและจิตใจอันทรงพลังให้กับฉัน ขอบคุณความรู้จากครูบาอาจารย์ทุกๆท่านที่ได้ถ่ายทอดความรู้ให้กับฉัน คุณกัลยาณมิตรของฉันทั้งโลกออนไลน์และออฟไลน์ ฉันเป็นผู้ที่มีความปรารถนาดี คุณลูกค้าที่ไว้วางใจในธุรกิจของฉัน ขอบคุณธุรกิจการงานของฉันที่เอื้อและสนับสนุนให้ผู้คนมีชีวิตที่มีอิสรภาพทางการเงิน และเวลา ขอบคุณผู้คนมากมายที่ปรารถนาดีต่อฉัน และขอบคุณความโชคดี ฉันได้รับมาอย่างปาฏิหาริย์ ขอบคุณพ่อแม่ของฉันที่อุ้มชูเลี้ยงดูฉันมาเป็นอย่างดี ขอบพระคุณผู้มีอุปการะคุณของฉัน ขอบคุณคนรักของฉัน ขอบคุณเพื่อนของฉัน ขอบคุณสัตว์โลกทั้งหลาย ขอบคุณทุกช่องทางโซเชียลมีเดีย ขอบคุณอินเทอร์เน็ต ขอบคุณโลกกว้างที่ทำให้ฉันได้เรียนรู้ได้อย่างไร้ขีดจำกัด ขอบคุณความรักที่ฉันได้มอบให้กับผู้คน ขอบคุณตัวฉันเองที่ยืนหยัดมาจนทุกวันนี้ คุณจิตวิญญาณของฉัน เป็นผู้ให้และผู้รับที่ยอดเยี่ยม ขอบคุณจักรวาลที่จัดสรรแต่สิ่งที่ดีๆที่สุดมาให้กับฉันทุกๆวัน ขอบคุณพ่อแม่ของฉันที่ทำให้ฉันได้เกิดมาบนโลกใบนี้ ขอบคุณลมหายใจของฉันเป็นที่สุด ที่ทำให้ฉันมีชีวิตที่มีความหมาย ขอบคุณเพื่อนร่วมงาน หัวหน้างาน หัวหน้าฝ่าย ที่เมตตาดูแล มีน้ำใจกับฉันตลอดมา ขอบคุณวันนี้ที่ฉันได้รับอาหารที่ดีต่อร่างกาย ทำให้ร่างกายของฉันมีภูมิคุ้มกันที่ยอดเยี่ยม ขอบคุณวันที่ฉันได้รับแต่ความโชคดี ขอบคุณลูกที่น่ารักของฉัน ทำให้ฉันมีความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยม ขอบคุณลูกของฉันที่เป็นเด็กดี เรียนหนังสือเก่ง ขอบคุณลูกของฉันที่เป็นบุคคลตื่นรู้และสุภาพอ่อนโยน เป็นเด็กกตัญญู และขอบคุณพ่อแม่ของฉันที่พูดจาไพเราะ ดูแลเอาใจใส่ฉันตลอดเวลา ขอบคุณโทรศัพท์ของฉันที่ทำให้ฉันได้สื่อสารกับผู้คนบนโลกใบนี้ ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วจักรวาลที่อยู่เคียงข้างฉัน สนับสนุนฉันให้ฉันมีแต่ความโชคดีในทุกๆวัน ขอบคุณคอมพิวเตอร์และมือถือของฉันที่ทำให้ฉันได้ทำงานอันล้ำค่า และเป็นประโยชน์ต่อผู้คนมากมาย ขอบคุณแอร์พัดลม โคมไฟของฉันที่ต่างสนับสนุนให้ฉันมีความมั่งคั่งเหลือเฟือ และมีช่วงเวลาในการทำงานที่มีแต่ความสุขในทุกๆวัน ขอบคุณงานของฉันที่ทำให้ฉันมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีความมั่งคั่งเหลือเฟือ และยอดเยี่ยม ขอบคุณงานที่ฉันทำ ทำให้ชีวิตของฉันมีความเจริญรุ่งเรือง ก้าวหน้าขึ้นทุกๆวัน ขอบคุณตัวฉัน ที่ได้เรียนรู้และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ฉันรักงานของฉัน เพราะงานของฉันส่งต่อความรู้ดีๆ สิ่งดีๆ และบริการดีๆ ต่อผู้คนมากมาย งานของฉันทำให้ชีวิตมนุษย์อีกหลายล้านคนโชคดีทั้งทางด้านการเงิน การงาน สัมพันธ์ สินค้าและบริการของฉันยอดเยี่ยม ผู้คนมีความสุข ความเจริญไปกับฉัน เช่นเดียวกัน ขอบคุณลูกค้าที่เป็นที่รักของฉันตลอดมา ขอบคุณเสื้อผ้าสวยงาม รองเท้าที่แสนสวยและใส่สบาย ขอบคุณหัวใจที่แข็งแรงของฉันที่มีพลังงานดุจพระเจ้า ขอบคุณสมองอัจฉริยะของฉัน ฉันมีสมองอัจฉริยะพันล้าน ขอบคุณจิตวิญญาณของฉันที่ส่งต่อแต่สิ่งดีๆให้กับชีวิตผู้คนบนโลกใบนี้ ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่ง ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับความมั่งคั่งเหลือเฟือ ขอบคุณวาจาประกาศสิทธิ์ในวันนี้ ขอบคุณตัวเองที่ไปต่อ ฉันใช้ชีวิตในทุกๆวันอย่างมีความสุข ฉันเป็นคนโชคดีที่สุด ฉันขอขอบคุณทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ ขอบคุณจิตวิญญาณของฉันที่ใช้ชีวิตอยู่ในที่ที่มีแต่ความอุดมสมบูรณ์ แห่งความมั่งคั่ง แห่งจักรวาล ขอบคุณที่ฉันได้สัมผัสความรักและความเมตตาของเพื่อนมนุษย์ ขอบคุณที่ฉันได้มีไอเดียในทุกๆเช้า ขอบคุณที่ทำให้ฉันอยู่ในร่องน้ำแห่งความสำเร็จ อยู่ในภารกิจแห่งจิตวิญญาณอันยิ่งใหญ่ แห่งความเป็นมนุษยชาติที่มีความหมายต่อชีวิตและทุกสรรพสิ่ง รอบตัวฉัน ขอบคุณความยิ่งใหญ่เหนือมนุษย์ ขอบคุณศักยภาพของฉันในทุกๆด้านของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นด้านการงาน การเงิน ความสัมพันธ์ และอื่นๆ ฉันมีสภาวะเบิกบาน สดใสตลอดทั้งวัน ฉันขอบคุณตัวเองและสำนึกรู้คุณในชีวิต ขอบคุณทุกลมหายใจของฉันในทุกๆวัน ขอบคุณการลงมือทำของฉัน มันได้พิสูจน์แล้วว่าฉันคู่ควรกับความสำเร็จอย่างมหาศาล ทรัพย์ในดินปรากฏ ทรัพย์ในน้ำปรากฏ และทรัพย์ในอากาศปรากฏในทุกๆวัน ทรัพย์ในจักรวาลปรากฏในทุกๆวัน ขอบคุณอาหารที่ฉันได้กินจากพ่อและแม่ของฉัน ขอบคุณอาหารที่ได้ดูแลฉันด้วยความรัก ความเมตตาในทุกๆวัน ทำให้ฉันมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง มีสุขภาพดี ขอบคุณพืชและสัตว์ที่ต่อลมหายใจให้ชีวิตของฉันเป็นประโยชน์แก่โลกมนุษย์อีกมากมาย ขอบคุณจักรวาลที่เอื้อและสนับสนุนฉันในทุกๆวัน ขอบคุณพ่อและแม่ของฉันที่รักฉันและมอบร่างกายและจิตใจอันทรงพลังให้กับฉัน ขอบคุณความรู้จากครูบาอาจารย์ทุกๆท่านที่ได้ถ่ายทอดความรู้ให้กับฉัน คุณกัลยาณมิตรของฉันทั้งโลกออนไลน์และออฟไลน์ ฉันเป็นผู้ที่มีความปรารถนาดี คุณลูกค้าที่ไว้วางใจในธุรกิจของฉัน ขอบคุณธุรกิจการงานของฉันที่เอื้อและสนับสนุนให้ผู้คนมีชีวิตที่มีอิสรภาพทางการเงินและเวลา ขอบคุณผู้คนมากมายที่ปรารถนาดีต่อฉัน และขอบคุณความโชคดี ฉันได้รับมาอย่างปาฏิหาริย์ ขอบคุณพ่อแม่ของฉันที่อุ้มชูเลี้ยงดูฉันมาเป็นอย่างดี ขอบพระคุณผู้มีอุปการะคุณของฉัน ขอบคุณคนรักของฉัน ขอบคุณเพื่อนของฉัน ขอบคุณสัตว์โลกทั้งหลาย ขอบคุณทุกช่องทางโซเชียลมีเดีย ขอบคุณอินเทอร์เน็ต ขอบคุณโลกกว้างที่ทำให้ฉันได้เรียนรู้ได้อย่างไร้ขีดจำกัด ขอบคุณความรักที่ฉันได้มอบให้กับผู้คน ขอบคุณตัวฉันเองที่ยืนหยัดมาจนทุกวันนี้ คุณจิตวิญญาณของฉัน เป็นผู้ให้และผู้รับที่ยอดเยี่ยม ขอบคุณจักรวาลที่จัดสรรแต่สิ่งที่ดีๆที่สุดมาให้กับฉันทุกๆวัน ขอบคุณพ่อแม่ของฉันที่ทำให้ฉันได้เกิดมาบนโลกใบนี้ ขอบคุณลมหายใจของฉันเป็นที่สุด ที่ทำให้ฉันมีชีวิตที่มีความหมาย ขอบคุณเพื่อนร่วมงาน หัวหน้างาน หัวหน้าฝ่าย ที่เมตตาดูแล มีน้ำใจกับฉันตลอดมา ขอบคุณวันนี้ที่ฉันได้รับอาหารที่ดีต่อร่างกาย ทำให้ร่างกายของฉันมีภูมิคุ้มกันที่ยอดเยี่ยม ขอบคุณวันที่ฉันได้รับแต่ความโชคดี ขอบคุณลูกที่น่ารักของฉัน ทำให้ฉันมีความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยม ขอบคุณลูกของฉันที่เป็นเด็กดี เรียนหนังสือเก่ง ขอบคุณลูกของฉันที่เป็นบุคคลตื่นรู้และสุภาพอ่อนโยน เป็นเด็กกตัญญู และขอบคุณพ่อแม่ของฉันที่พูดจาไพเราะ ดูแลเอาใจใส่ฉันตลอดเวลา ขอบคุณโทรศัพท์ของฉันที่ทำให้ฉันได้สื่อสารกับผู้คนบนโลกใบนี้ ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วจักรวาลที่อยู่เคียงข้างฉัน สนับสนุนฉันให้ฉันมีแต่ความโชคดีในทุกๆวัน ขอบคุณคอมพิวเตอร์และมือถือของฉันที่ทำให้ฉันได้ทำงานอันล้ำค่า และเป็นประโยชน์ต่อผู้คนมากมาย ขอบคุณแอร์พัดลม โคมไฟของฉันที่ต่างสนับสนุนให้ฉันมีความมั่งคั่งเหลือเฟือ และมีช่วงเวลาในการทำงานที่มีแต่ความสุขในทุกๆวัน ขอบคุณงานของฉันที่ทำให้ฉันมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีความมั่งคั่งเหลือเฟือ และยอดเยี่ยม ขอบคุณงานที่ฉันทำ ทำให้ชีวิตของฉันมีความเจริญรุ่งเรือง ก้าวหน้าขึ้นทุกๆวัน ขอบคุณตัวฉัน ที่ได้เรียนรู้และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ฉันรักงานของฉัน เพราะงานของฉันส่งต่อความรู้ดีๆ สิ่งดีๆ และบริการดีๆ ต่อผู้คนมากมาย งานของฉันทำให้ชีวิตมนุษย์อีกหลายล้านคนโชคดีทั้งทางด้านการเงิน การงาน สัมพันธ์ สินค้าและบริการของฉันยอดเยี่ยม ผู้คนมีความสุข ความเจริญไปกับฉัน เช่นเดียวกัน ขอบคุณลูกค้าที่เป็นที่รักของฉันตลอดมา ขอบคุณเสื้อผ้าสวยงาม รองเท้าที่แสนสวยและใส่สบาย ขอบคุณหัวใจที่แข็งแรงของฉัน ที่มีพลังงานดุจพระเจ้า ขอบคุณสมองอัจฉริยะของฉัน ฉันมีสมองอัจฉริยะพันล้าน ขอบคุณจิตวิญญาณของฉัน ที่ส่งต่อแต่สิ่งดีๆ ให้กับชีวิตผู้คนบนโลกใบนี้ ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่ง ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับความมั่งคั่งเหลือเฟือ ขอบคุณวาจาประกาศสิทธิ์ในวันนี้ ขอบคุณตัวเองที่ไปต่อ ฉันใช้ชีวิตในทุกๆวันอย่างมีความสุข ฉันเป็นคนโชคดีที่สุด ฉันขอขอบคุณทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ